สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ขึ้นมาหาเห็ดนะคะ แต่ว่ายังไม่เจอเห็ดสักดอกเลย ไม่มีใครเลยในป่า เงียบมาก เห็ดก็ไม่มี ไม่มีเห็ดเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห ไป เราจะไปทางนี้กันแล้วก็ลงไปกลับบ้าน ไม่มีเห็ดเลย ก็มาเดินป่าชิวๆกันนะคะ <laughs> เดินเล่นๆไป ออกกำลังกาย เบื่อโควิดเดินป่าอย่างเดียว แต่ตอนขึ้นมามันมีรถเยอะมากเลยอะ นึกว่ามันจะมีเห็ด คนมาหาเยอะมากเลยอะไม่รู้เขาไปหาตรงไหน เจอเห็ดกันอะ ก็คิดว่าเรามาเดินเล่นแล้วกัน ชมวิว ชมวิว หาอากาศบริสุทธิ์นะคะ คิดว่าเห็ดมันยังไม่ออกนะ ในส่วนตัวเราคิดว่า เห็ดมันยังไม่ออกอะแต่ฝนมันตกอะ นึกว่ามันจะออกมันไม่ออกอะ ป่าแบบเหมาะสำหรับคน ที่ชอบมานอน แคมปิ้งนะใช่สิ นอนห้าง นอนค้างแรม กับธรรมชาตินะ ลืม ทางค่อนข้างชันมาก เราจะไปตรงนู้นกัน เจอทางออกแล้วทุกคน แต่ว่า ไม่เจอเห็ดเลยอะ ไปเขาลูกนั้น ไปเขาลูกนั้น มาลูกนี้ก็ไม่เจอ ตามภูเขา ภูเขาสามลูกอ่ะทุกคน ไม่เจอเห็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้อีกครั้งหนึ่ง เผื่อมันออกทางนี้ คือฝนมันทิ้งช่วงมาแล้วอ่ะ2 วันมันอบอ้าวนะ คิดว่ามันจะออก แต่ว่ามันไม่ออกอ่ะ นี่ พี่ๆน้องๆ น้องๆดูดิ พี่หาไม่เจอเลย แต่ว่า ป่าสวยงามมาก มองไปทางไหนก็เหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย <laughs> ไม่รู้ว่า อันนี้ไม่แนะนำสำหรับ คนที่ไม่เคยมานะคะ เพราะว่าอาจจะหลงได้นะ แต่ปกติเราก็มาบ่อยนะ เพราะไม่ค่อยได้ถ่าย <laughs> ไม่มีเห็ดเลย โอ้ เดี๋ยวมันจะขึ้นตาม โคนปลวกจอมปลวกนี่แหละจ้ะ แต่มันไม่ขึ้นเด้อ ไม่รู้มันทำไมไม่ขึ้น โอ้ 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 ลื่น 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 ไม่เจอ เดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้แล้วออกทางนี้ดีกว่า หรือจะออกทางเดิมดี ดูก่อนนะครับ โอ้ ไม่มีเลย เนี่ย ปกติมันจะอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีเลย นะ แต่ก่อน ไม่ใช่แต่ก่อนสิ ปีที่แล้วอ่ะ มันเกิดตามทางเต็มเลย แต่มันยังไม่ออกมั้ง แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้ว ก็เลยเดินลงเขาเลย ไปค่ะทุกคน ไปกันเลยครับผม ตรงนี้คือป่าเพกนะ จะรกๆหน่อย นี่ไม่ใช่ไผ่นะ เพก เป็นป่าเพก โอ้ โอ้